ใครที่กำลังมีปัญหาเกี่ยวกับการสมัคร TrueMoney Wallet ไม่รู้จะสมัครยังไง แล้วใช้ Sim อื่นได้ไหมเนี่ย หรือใช้ได้เฉพาะของ True บอกเลยนะครับ คลิปนี้มีคำตอบ อย่ามัวรอช้าอยู่ใยไปดูกันเลย สิ่งที่เพื่อนๆต้องเตรียมก็จะมีเบอร์มือถือที่ใช้สมัคร ใช้เบอร์ไหนก็ได้นะครับ ไม่จำกัดแค่ Truemove บัตรประชาชนผู้สมัคร และใบหน้าที่ต้องใช้ยืนยันด้วยนะ ต่อมาให้เพื่อนๆไปดาวน์โหลดแอป TrueMoney Wallet ได้เลยนะครับ ได้ทั้ง Android และ iOS เลยนะ เข้าแอปไปเลยครับ กดที่เริ่มใช้งานตรงมุมขวาด้านบนของแอปอะ จากนั้นก็กรอกเบอร์โทรศัพท์เข้าไปเลย กรอกทำไมล่ะ ก็กรอกเพื่อรอรับ โอ ที พี เมื่อเขาส่งมาแล้ว เราก็ต้องนำไปกรอกที่แอปเลยนะ ต่อมาก็ให้นำบัตรประชาชนนะครับ ไปสแกนทั้งด้านหน้าด้านหลัง และก็ต้องสแกนใบหน้าเพื่อยืนยันตัวตนด้วยนะครับ ถัดมาระบบจะถามหาอีเมล ถ้าใครไม่มีก็กดไม่มีอีเมล เราใส่อีเมลทำไมล่ะ ก็เพื่อที่จะแสดงการทำรายการธุรกรรมต่างๆ เขาจะส่งรายละเอียดมาบอกเราในอีเมล อ๋ออย่าลืม และก็ต้องใส่รายละเอียดข้อมูลติดต่อให้กับทาง TrueMoney Wallet ด้วยนะ จากนั้นก็ตั้งพินรหัสผ่านเพื่อเข้าสู่ระบบ จะเปิดสแกนลายนิ้วมือก็ได้นะครับ สะดวกดี ผมก็เปิด เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จแล้ว และอีกอย่างที่ควรไปเปิดเลยก็คือบัตร V-Card นะ จะได้เอาไปซื้อของออนไลน์ได้สะดวก ไปเปิดได้ที่ฉันเลือก V-Card True Digital Card กดสร้างบัตรได้เลยนะครับ ใส่ชื่อให้ถูกนะ เป็นภาษาอังกฤษ อย่างผมก็เอาบัตร True Money Wallet V-Card เนี้ยไปสมัคร Netflix ซื้อ Bitcoin ซื้อเกม ทำได้เยอะอยู่นะ จะช้อปปิ้งออนไลน์ก็ได้ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์สนับสนุนพวกเราด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe ให้ memologic ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมา ส่วนคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีสวัสดีครับ แค่คิดชีวิตก็เปลี่ยนแล้ว